เอาละค่ะ สวัสดีทุกผู้มีเกียรติและผู้ตามที่น่ารักของเราทุกคนเลยนะคะ วันนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเล่น 82 Hunter กันอีกแล้วค่ะ คอนเทนต์นี้เนี่ยก็ใช่ว่าจะไม่มีคนชอบเลยนะคะ ก็มีคนบางคนที่ชอบกันอยู่เหมือนกัน แต่อย่างเช่นคนที่เมนอูช้างหรือว่าชอบอูช้างเหมือนกัน มองว่าเอ้ยเสียงพากย์น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าเมนของเราเนี่ยได้คุยแล้วก็เล่นกับเราจริง ๆ ด้วยนะคะ อีกอย่างนะ ก็จะมีทั้ง FC หรือว่าจะเป็นคนที่เล่นกับเขาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนอื่นๆนะคะ ก็จะบอกว่าเนี่ยเวลาพี่เล่นคู่กับอูชางนะ พี่จะเล่นแตกต่างไปจากเดิมค่ะ คืออาจจะเก่งขึ้นหรืออาจจะโซนเก่งขึ้นยังไงก็ไม่ทราบแน่ชัดนะคะ ด้วยพลังแห่งความรักเมนของเรานะคะ ก็ มันก็ทำให้รูปเกมเปลี่ยนแปลงไปได้นิดหน่อยนะคะทำให้มีคนขอมาว่าพี่ครับเมื่อไหร่พี่จะทำแบบ82คู่กับอูชางอีก ก็จัดให้เลยก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าคนพากย์อูชางเนี่ยเขาก็กลับมารับงานได้เหมือนเดิมแล้วนะสำหรับใครที่อยากจะดูคอนเทนต์คู่กับอูชางอีกเนี่ยก็มันมีคลิปเก่าๆอยู่เหมือนกันนะคะ จะเป็นแมรี่คู่กับอูชางบ้างหรือว่ามิชิโกะ skin ต่างๆ คู่กันบ้างนะคะ ก็วันนี้ก็มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่า skin ที่เราชอบที่สุดอย่างมา13เนี่ยจะคู่กับ skin ของพี่มือมีดโลหิตเป็นยังไงกันบ้าง ไปรับชมในเกมกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลย Pei Lan-Wu ขอนำเหนอสำหรับใครที่ต้องการจะเติมเกม Identity V ขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund ใช้เพียงเลข UID และเซิร์ฟเวอร์เท่านั้น การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปีแล้วนะคะ และที่สำคัญจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายด้วย
จริงเหรอ
ไงล่ะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจ add ไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @gastopUp อย่าลืม add กันด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up นะคะทุกคน skin สวยๆมีคุณภาพแบบนี้ก็ต้องคู่กับร้านเติมเกมคุณภาพจริงไหม ถ้าทุกคนสนใจกันแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะ กดเลยจะได้มาสนุกด้วยกันนะ ขอแจ้งคำเตือนไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่สนอง need ให้กับตัวของเราเองแล้วก็อย่างที่ผู้ติดตามบางคนเขาขอมานะคะ ว่าอยากเห็นเราเล่นคู่กับอูชางเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเห็นเราหวีดเมนตัวละครที่ชอบกันนะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่โอเคแนะนำให้กดออกเลยนะคะ ไม่ดราม่ากันนะ เพราะว่ามันก็แบบทุกคนก็ต้องมีตัวละครที่ชอบกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
พูดมากจริงๆนะเจ้าของช่อง เดี๋ยวนะ ถ้าเธอพูดแบบนี้แสดงว่าวันนี้เนี่ย ฉันต้องมาฟังเธอหวีดสามีอีกแล้วอย่างงั้นเหรอ
ก็ไม่เชิงอ่ะเนอะพี่เชี่ย
ว่าไง ในที่สุดเราก็ได้เล่นด้วยกันอีกจนได้นะ
เดี๋ยวนะนั่นไม่เสียงพี่ฝานไม่ใช่เหรอเธอเอารถไปตรงไหนเนี่ย
สองคนนี้นี่มันหยุดหวานพัสทีจะได้ไหมฉันจะอ้วกแล้ว เอาเป็นว่าอาปิอาเธอก็พยายามฮัลโหลกันนะ
ข้าทำได้อยู่แล้ว เจ้าก็ระวังตัวด้วยแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะโอเคเลย
ถ้าไม่คิดจะเห็นหัวกันเนี่ย เอาแมรี่มาเล่นแทนฉันก็ได้นะ
เฮ้ยมิชิโกะอย่าพูดอย่างนั้นสิ ถ้าเกิดฉันไม่เห็นหัวเธอเนี่ยฉันไม่หยิบเธอมาเล่นหรอกนะ
ก็ที่เธอหยิบฉันมาเล่นนะเพราะว่า skin ของฉันน่ะมันคู่กับสามีเธอไม่ใช่หรือไง
บ้าน่าถึงไม่ได้กับพี่แกฉันก็หยิบ skin ของเธอมาเล่นบ่อยออกนะ โอเค ข้างหน้าน่าจะมีคนนะคะ ใน82เนี่ยแนะนำว่าให้เดินหากล่องเป็นอย่างแรกเลยค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเซอร์มันไม่อยู่ตรงเครื่องมันก็อยู่ตรงกล่องนี่แหละ และอยู่ตรงกล่องเนี่ยบอกเลยนะคะ ว่าส่วนใหญ่จะไกลจาก object ค่ะทุกคน เราสามารถที่จะหยิบไล่ได้ง่ายนะ อันนี้คือเดินวนไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนพยายามอย่าใช้ skill นะ เพราะใช้ skill เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไล่ช้ามากขึ้นนะคะ เรียบร้อย บอกเลยว่าหมอคนนี้เนี่ยจะด้านเท่าฉันหรือเปล่านะ มาดูกันว่าคุณสมบัติของหมอคนนี้จะด้านเท่ากันหรือเปล่านะ1 2 3เอาไงยังไง1แผลจ้า2แผลแล้วสิ เอ๊ะว่าแต่คนที่มากับเรานี่เขาเจอคนหรือยังนะ พี่ฟานเธอเจอคนหรือยัง
ข้าก็เจอคนนะ งั้นข้าไล่เจ้านี่เลยก็แล้วกัน
น้ำเสียงเธออินมากเลยนะ มันพับไม้ใส่หน้าเธอหรือเปล่าเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะวิ่งตามหมอไปก่อนหมอน่าจะมี Dead Hard นะคะนั่นไงว่าแล้วเชียว ถ้างั้นเรา quick dance เลยละกัน1ทีจ้า เอาหมอฮิวทันแฮะ ฝั่งตรงข้ามก็ทำการปรับอะไรนะได้ทำการปลดล็อก skill เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บผีเสื้อเอาไปพุ่งลงนะ เผื่อนางจะพุ่งลงทันนะคะ ยังไงไม่ลงก็โดน Terror Shock ไปเลย ขอบคุณสำหรับ skill การเบิ้ลนะคะ เรียบร้อยมา Puppeteer ไม่ใช่ Puppeteer สิตัวอะไรอ่ะ อ๋อฮิคิเกมร่างเจอนะคะ มาเธอคะเป็นยังไงบ้างให้ช่วยไหม แต่ดูเขาเงียบเลยนะ แสดงว่ากำลังใช้สมาธิอยู่แน่ๆเลย ถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปช่วยเขาซะหน่อยดีกว่า ฮัลโหล สวัสดีคุณแอนดรูไปไหนจ้า แล้วไดหาดอะฮะ อ๋อก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ ก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวเธอจะไปไหน จะไปไหนจ๊ะ จะวนเหรอ โอ้โห วนแบบนี้ วนแบบนี้ไอ้เดี๋ยวโดน เฮ้ยเจ็บนะ
กล้าดียังไงมาทำร้ายน้องสะใภ้ข้า ใช่ กล้าดียังไง
ตอนนี้เซอร์บอกไม่รู้จะหนีไปทางไหนเลย ทำ GEISHA WU CHANG ก็ตามล้างแค้น ทำ WU CHANG GEISHA ก็ตามล้างแค้น โอ้โห มากันเป็นเจ้าที่เลย <laughs> จะหนีไปไหน จะหนีฉันไปไหนจ๊ะ เมื่อกี้พับไม้ใส่หน้าใคร พับไม้ใส่หน้าใครรู้ไหมฉันแต่งหน้ามา8 ชั่วโมงกว่าจะมาตรงนี้นะเสียมารยาท โอเค หมอปลดล็อกแล้วนะคะ เรากลับไปหาหมอกันดีกว่าเนาะ กลับไปหาหมอขอยาซีโนแวคกันมาหน่อยดีกว่า ว่าแต่หมอเขาจะหลุดฮิวไปหรือยังนะ เราต้องเดินหากันสักหน่อยละค่ะ ตรงนั้นคนเยอะอยู่นะ แต่ไม่ชอบ82อย่างหนึ่งคือเวลามันมากันหลายคนน่ะ 5-6 คนอะไรอย่างเงี้ย บางทีพอมันมาช่วยอ่ะแล้วเซอร์เขาหนีอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าไหนรอยเท้าไหนเป็นของใครอ่ะเนอะ มันไม่มีจริงนะเนี่ยหมออยู่ไหนอยู่ข้างบนปะ เนี่ยหมอหลบฮิวแล้วเนี่ยแสดงว่าต้องไปอยู่ตรงไหนหลบฮิวสักที่หนึ่งเนี่ย ไม่มีอ่ะทุกคน แต่เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนั้นไม่มีคนเรากลับไปหา เดี๋ยวนะ เรามารีดนกเสียกันดีกว่า สวัสดีค่ะ ขอรีดนกหน่อยได้ไหม มีนกอยู่1ตัวใช่ไหมยังไม่ได้ใช้ใช่ไหมเราอ่ะสำเร็จเขาใช้นกแล้วค่ะ ถ้าเราหาคนไม่เจอเรากลับไปช่วยเขาดีกว่า โอ้โห
โอ๊ย Pei Lan-Wu เจ้าโพสต์แมนมันเอาหมามากัดข้า
อะไรนะ หมาตัวไหน หมาตัวนั้นเขาจะเป็นของเธอใช่ไหม มาเคลียร์บัญชีกับฉันนี่มา มาเคลียร์บัญชีกับฉันนี่มา ฮะอย่าไปบูลลี่คนคนนั้นสิมาเล่นกับฉันดีกว่ามานี่มา เล่นกับฉันดีกว่าจะไปไหนจ๊ะจะไปไหนฮะเอาหมาไปกัดใครเดี๋ยวนะวางล่อไว้ก่อนฮัลโหลเอาหมาไปกัดใครเอาหมาไปกัดใครเฮ้ยเอากดตีไม่ติด ไม่เป็นไรพังไม้ทิ้งซะเดี๋ยวนะเขาใช้ไม้แล้วนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วต้องไปซื้อของแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวหลอกไฟดีกว่าหลอกไฟหลอกไฟ เฮ้ยไปไหนละไปไหนละจ๊ะหนีไปไหนจ๊ะ postman เมื่อกี้เอาหมาไปกัดใคร เอาหมาไปกัดใครเจ้าที่เขาตามมาล้างแค้นละ <laughs> หมายถึงว่าคนเล่นของเราอีกคนนึงอะค่ะค่อนข้างที่จะเป็นคนสนิทกับเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ห่วงได้ไม่ต้องมีอะไร <laughs> ห่วงได้ไม่ต้องมีอะไรต้องกังวล มาเคลียร์กับฉันตรงนี้นี่มาเคลียร์กับฉันตรงนี้นี่มา มีหมาคนเดียวเหรอ hunter ก็มีหมาเหมือนกัน โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าพรินเฮดตุยแย่แล้วก็ลงไปนั่งที่เก้าอี้พิเศษใส่ไข่ด้านล่างกับฉันดีกว่านะเพราะว่าฉันน่ะมีขัดดิ้นได้ยังไงล่ะดิ้นแรงแค่ไหนก็ไม่เป็นผลต่อฉันหรอกนะ โอเคนั่งเก้าอี้ด้านในสุดไปเลยแล้วกัน เก้าอี้พิเศษของเธอเลยนะโอเควิ่งกลับไปซื้อของข้างบนดีกว่าเอ๊ะวิ่งไม่ได้สิ GEISHA ไม่มีขา
นะอย่าจะแวะกลับมาบูลลี่ฉันได้อีกนะเจ้าของช่อง
นิดนึงนิดนึงก็วันนี้ไม่ได้คุยกับเธอเลยอะก็เห็นเธอเงียบๆใส่ฉันอะช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าเธอน่ะโกรธอะไรฉันหรือเปล่าอะ
ไม่ได้โกรธแต่ไม่อยากคุย
นั่นแหละเขาเรียกว่าโกรธมิชิโกะ
ต้องถามคนดูว่าเคยเห็นฉันกับเธอญาติดีกันด้วยเหรอ
มีสิ
เมื่อไหร่อะ
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนานมากแล้วแล่ไดหาดคนนี้แล่ไดหาดเร็วมากเลยอะเขาน่าจะแบบเครื่องเขาแหลกหรือเปล่านะเขาก็เลยแบบกดทันเอาไว้ก่อนเข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรไปไหนจ้าตีบนได้ไหมไม่ลงให้ <laughs> ไม่ลงให้กระโปรงเกี่ยวจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนปาน้ำแข็งก่อนชึบเอาไม่โดนด้วยเกลียดอะบางทีน้ำแข็งปาข้างล่างก็ไม่ไปอยู่ข้างบนมันก็มีนะงงมากจะหนีไปไหนกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะ
ข้ามาช่วยแล้ว
วายเลื่อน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 จะหนีไปไหนจ้าเอาเธอมาตอนไหนเนี่ย
นี่แน่ กล้าดียังไงมาทำร้ายคนของข้า
มันยังไม่ได้ทำอะไรฉันเลยอะมันกัดขาเธอไม่ใช่เหรอโอเคปะลงไปที่นั่งเดิมเลยสบายๆแหม นั่งลงตรงนี้สิ เงินเหลือ1,900เหรอ น่าจะพอซื้อน้ำแข็งอีกอันนึงได้นะคะฟาร์มตังอีกสักแป๊บนึงแล้วค่อยไปซื้อของใหม่ก็ได้นะคะ หูไม่ขึ้นนะ อันนี้ไงหูขึ้นแล้วหน้าบ้านได้ไหมนี่ไงสวัสดีค่ะคุณผู้อย่างรู้ Where are you ไปไหนจ๊ะอุ้ยไม่โดนต้องชาร์จตีแล้วแหละไปไหนจ๊ะ ทีมเวิร์กกันสุดยอดไปเลยเดินมาจะไปไหนทำอะไรเฮ้ย นี่ต่อหน้าต่อตาเลยนะผู้อย่างรู้จะหนีไปไหนแหมมีนกนี่เองไม่น่าล่ะมีนกนี่เองจะหนีฉันไปไหนไม้ฉันตีก่อนเลย
เจ้าจะหนีไปไหน ไม่เห็นเหรอว่าคนของเขาน่ะอยู่ข้างหลังข้า
ใช่แกยิงเขาหลังเจ้าที่เขาเลยนะ เซอร์บอกแล้วใจชาทำยังไงยิง GEISHA WU CHANG ก็ตบยิง WU CHANG GEISHA ก็ตบ ก็นี่มันลมพลังพูดล่ายังไงล่ะ เอาละเอาไปนั่งเก้าอี้ข้างในดีกว่าจะได้ซื้อของด้วยนะ เอ๊ะอะไรเนี่ยรอยเลือดอะไรเต็มไปหมดเลย เอ้าหมอ เดี๋ยวเสร็จแล้วไปไล่หมอต่อดีกว่า หมอยังไม่ได้ชำระนี่แข่งกันต้นเกมเลยนะ โอเค น่าจะไปฟาร์ม skill กันมาเยอะแล้วแหละ งั้นเราก็ฟาร์มบ้าง ฮัลโหล ฮัลโหล ซื้อน้ำก่อน ซื้อน้ำก่อน มิจิโกะคอแห้งหมดแล้ว ฮัลโหล ซื้อเช็ดเลือดไปก่อน GEISHA นะคะ ถ้าซื้อเช็ดเลือดไปบอกเลยว่าตีมันมือมากนะคะไหมอยู่ไหนจ้าคุณหมอคะต้นเกมเรายังชำระหนี้แค่ก็ไม่เสร็จเลยนะ อยู่ข้างบนหรือเปล่าวะ เอ๊ะหมออ๋อโดนอูฉางตีอยู่ โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปช่วยอูฉางด้านหน้าดีกว่า ด้านหน้ามีประมาณ3คนนะคะ เอ๊ะรอยเลือดใคร โอ้โห เนียนมากมั้ง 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 มาชำระหนี้แค้นกันต้นเกมซะหน่อยสิ ชำระหนี้แค้นกันต้นเกมซะหน่อยสิ จะหนีไปไหนไม่ค่อยพังไม้สินะหลอกไฟแล้วก็ เอาได้หาดหนีไปไหนไปไหนจ้าไปไหนจ้าด้านเท่าฉันไหมโอเคพังไม้ก่อนเราจะได้เล่นไม่ได้นะคะ ไปไหนจ้าจะไปไหนจ้าอ๋อหน้าจอหน้าจอหน้าจอ สงสัยต้องใช้ชาตีตบซะเลยนี่แคนต้นเกมยังไม่จบนะเอาละจ้ะมานั่งกันตรงนี้ดีกว่านะเฟส2แล้วใช่ไหมต้นเกมหนีหลุดไปได้นั่นน่าเสียดายมากเลยนั่งลงไปนะจ๊ะดูเหมือนผู้อย่างรู้ได้นะก็จะตายแล้วนะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปช่วย เพื่อนร่วมทีมของเราจะดีกว่าค่ะ ตรงนี้มีกี่คนเอ่ย สวัสดีจ้า อ้าวนายอีฟ อ้าวข้างในโดนยิงอีกแล้วเหรอ นายอีฟจ๋าจะไปไหนจ้าฟรึบเอาโดน ไม่เป็นไรฉันมีตัวทองไหนๆตัวทองก็ไม่ค่อยได้ใช้ละ ใช้กับนี่เลยแล้วกันจะหนีฉันไปไหนล่ะจ้า บอกเลยนะคะว่า คลิปเนี้ยจริงๆแล้วอะตอนแรกที่เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเล่นคู่กับเมนเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่าคนดูเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบกันนะคะ
ก็กลายเป็นว่าคอนเทนต์ที่เราชอบทำเนี่ยก็มีคนดูชอบเยอะมากก็ดีใจเหมือนกันนะคะ เอาจุดครึ่งเลยเหรอ
คือถามว่าตอนแรกก็งงนะว่าเขาชอบกันยังไงหนึ่งเลยบางคนที่เขาชอบอู่ฉางเขาชอบเสียงพากย์ค่ะ เขารู้สึกว่าเหมือนเมนที่ได้เล่นกับเรามันเล่นได้จริงๆสองก็คือการเล่นของเราเวลาเล่นกับอู่ฉางเนี่ยมันจะแบบ เหมือนแตกต่างจากชาวบ้านหรือว่าแตกต่างจากปกติที่เราเล่นละมั้งคือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก็ดีใจนะคะ ที่คอนเทนต์แบบนี้มีคนชอบเขามีกำลังใจในการทำมากขึ้น <laughs> เชื่อมหนึ่งทีไม่โดน ใครบอกว่าฉันเล่นกับอูชานแล้วฉันโหดขึ้นไม่มีหรอกตรงนี้เป็นรอยเท้าของลูก้านะคะ ทางขวาเดี๋ยวค่อยไล่ทีหลัง ตอนนี้ hunter อีกคนหนึ่งกำลังไล่ขี้เกียจร่างเซอร์อยู่นะคะแต่เขาจัดการตรงนี้เสร็จแล้วโซนลูก้าให้ลูก้าอยู่แถวนี้นี่แหละ น่าจะวิ่งไปได้ไม่ไกลนะคะ เดี๋ยวโซนฝั่งนี้ก่อนแล้วค่อย teleport ไปฝั่งนู้นทันอยู่แล้วค่ะ โอเค ไม่รู้นางไปซื้อของก่อนหรือเปล่านะ น่าจะไปซื้อปืนก่อนไม่ก็น้ำหอมก่อนนั่นแหละ ไม่นางก็ออกหลุมอ่ะ ไปไหนนะโหไม่ขึ้นนะ ไม่มีไม่มีไม่มี เราซื้อของครบแล้วนะคะ เราไม่ต้องเข้าละ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพังไม้ก่อนเผื่อมีคนมาช่วยนะคะ นางจะได้เล่นไม่ได้เนาะ ไหนดูซิประตูนี้มีคนอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีไม่มีจริงด้วย ถ้าอย่างนั้นเราพังเครื่องชาร์จไฟฟ้าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะ teleport ไปฝั่งนู้นเลย มาพังเครื่องเชื่อม โอเค ไอคนนึงไล่ขี้เกียจอยู่น่าจะไล่ยากอยู่นะคะจะหนีฉันไปไหนอ้าวหน้าจอกดไม่ติดมีไดหาดเอ้ย ว่าแล้วแกต้องหนีไปซื้อปืนก่อน แกต้องมีไฟฟ้าอยู่ในตัวอีกแน่ๆเลยใช่ไหมไม่เป็นไรฉันก็ซื้อของมันแล้วเหมือนกัน ถ้าแกช็อตตอนเนี้ย แกก็โดน cancel เช็ดเลือดนะ จะหนีไปไหนกด emote ใส่แบบชิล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 เหรอชิลเหรอใครให้ชิลอ่ะเดี๋ยว ชิลไปไหน ชิลไปไหน
เก่งมากค่ะ ยายอมวยแก้มป่อง
ไหนแก้มป่องไหนไม่มีหรอกนะเอาละค่ะเก็บแบตให้สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย เฮ้ยเหนื่อยแฮะ โอเคค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะทุกคนชอบกันหรือเปล่า อยากให้เล่น skin ไหนคู่กับพี่ช้างอีกเนี่ยก็อย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะ ถ้าเกิดว่าอยากให้ทำเรือไหนหรืออยากทำคอนเทนต์อะไรอีกเนี่ยสามารถเม้นบอกได้เลยนะคะ ขอแค่ไม่ใช่คำหยาบแล้วก็ ไม่แบบว่า ไม่ทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ก็พอแล้วนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ดีใจนะคะที่ทุกคนชอบคอนเทนต์นี้เหมือนกันเพราะว่าระหว่างที่ทำคอนเทนต์เนี้ยเขามีความสุขในการทำมาก แล้วก็คนที่พากย์อูฉางเนี่ยกลับมารับงานได้แล้วนะคะ มีอะไรฝากบอกนักพากย์เนี่ยก็ฝากบอกได้เลยนะ เพราะว่ากำลังใจนักพากย์เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ